รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พระบารมียิ่งใหญ่ มิ่งขวัญของ
ขออนุโมทนาสาธุกับญาติโยมทุกๆท่าน วันนี้อาตมาภาพจะได้มาแสดงธรรมบรรยาย ให้ความรู้เกี่ยวกับหลักการสร้างคุณงามความดี และการให้ความสำคัญแก่สถาบัน ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โดยอาตมาภาพเองเป็นพระภิกษุที่อยู่จำพรรษาอยู่ที่วัดป่าท่ามะขามอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี โดยอยู่แนวตะเข็บชายแดนภาคตะวันตกของประเทศไทย และมีหน่วยเฉพาะกิจทัพพญาเสือเป็นผู้ดูแลในพื้นที่แห่งนี้ โดยอาตมาภาพเล็งเห็นเยาวชนที่นี่มีความปองดองและไม่มีการแตกแยกไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติศาสนา ทุกคนให้ความสำคัญเป็นครอบครัวเดียวกัน ไม่แบ่งแยกทำให้พื้นที่แห่งนี้เกิดความผาสุกไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกัน และที่สำคัญหน่วยงาน และข้าราชการรวมถึงครูพระภิกษุก็ได้ดูแลเยาวชนเหล่านี้เป็นอย่างดีเป็นรุ่นต่อรุ่นปลูกฝังในทางที่ดี ให้เยาวชนของเราได้รู้จักรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ อาตมาภาพหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเยาวชนทุกๆคนในประเทศไทยของเรา จะได้เป็นแบบอย่างให้แก่น้องๆรุ่นหลัง ให้เขาได้สร้างประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของเราเป็นรุ่นต่อไป โดยที่ประเทศไทยของเราจะได้เป็นขวานที่มีด้ามอันสมบูรณ์ต่อไป
โรงเรียนบ้านท่ามะขาม อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
พระบารมียิ่งใหญ่ มิ่งขวัญของปวงชาวไทยพระทรงเป็น
หน่วยเฉพาะกิจทัพพระยาเสือกองกำลังสุรสีห์รับผิดชอบพื้นที่ชายแดนด้านตะวันตก จังหวัดราชบุรีและเพชรบุรี ปฏิบัติภารกิจตามภารกิจตามสามประการของกองทัพบก ในเรื่องของการลาดตระเวนเฝ้าตรวจตามแนวชายแดน การจัดระเบียบเสริมความมั่นคง พื้นที่ชายแดน รวมถึงการพัฒนาสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้าน ทั้งนี้เพื่อการปกปักรักษาอธิปไตย การรักษาผลประโยชน์ของชาติ เพื่อพี่น้องประชาชน รวมถึงการรักษาผืนป่าให้กับประชาชนในพื้นที่ รวมถึงกับประเทศชาติ และเพื่อการรักษาผลประโยชน์ของชาติต่อไป ความสำเร็จในการปฏิบัติภารกิจตามแนวชายแดนในการรักษาผลประโยชน์ของชาตินั้นจะสำเร็จได้ด้วยดี ไม่ใช่เฉพาะทหารเท่านั้น จะสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อประชาชนในพื้นที่ให้ความร่วมมือเป็นหูเป็นตาในการให้ข่าวสารแจ้งเบาะแสให้กับทหารในพื้นที่เจ้าหน้าที่ทุกคน ดังนั้นแล้ว ภารกิจทุกอย่างจะสำเร็จได้ทุกอย่างนั้นต้องเกิดความร่วมมือความรักความสามัคคีระหว่างประชาชนและทหาร อย่าลืมว่าทหารนั้นไม่ทอดทิ้งประชาชน
ถิ่นแดนใกล้ไกลทรงเป็นห่วงสุขทุกประชาหล่อรวมหัวใจ
หน่วยเฉพาะกิจทัพพยาเสือ กองกำลังสุรสีห์
และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่น้ำภาชี
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ราชัน ทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญ
พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำ ฉันจะสร้างป่า
พระราชเสาวนีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2525 ณ บ้านถ้ำติ้ว อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนครครับ
พระบารมียิ่งใหญ่ มิ่งขวัญของปวงชาวไทย พระทรงเป็นร่มโพร่มใส จอมทัพไทยผู้งามสง่า แผ่นดินร่มเย็นเป็นปึกแผ่นด้วยพระเมตตา ดุจดังแสง สุภาสุดท้ายไพรฟ้าสุขใจ สดุดีก้องฟ้าพระราชาและจอมราชัน